อือหือ
มึงเป็นหยัง เป็นหยังข้อ บ่ มึงเห็นมึงดูกูเบิ่งดูล่ะใส่มึงล่ะ
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เพื่ออะไรนี่ เพื่ออะไรพวกลูกกระจอก โอเคก็สวัสดีครับพบกับผมช่องเหลิมงุงิ โอ้หลอกเกินครับน้องๆวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งแม่ครับด้วยการหักคอนะครับนี่ ผมจะเคี้ยวอันนี้นะมันจะมีเสียงนะ แล้วผมก็จะเคี้ยวนะมาดูกันที่แม่ว่าผม หักคอแล้วผมมีเลือด แม่จะรู้สึกยังไงนะครับ ไปดูเอาก็แล้วกันว่าแม่จะตกใจ หรือจะเอาปืนยิงหัวกู น้องหนูก็ดูเอาก็แล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้เป็นซุปตาบอยแบนด์ของเมืองไทยได้แล้ว อันดับหนึ่งของทุกวงการ วงการเกมวงการ YouTube วงการความน่าหล่อต้องเป็นผมอยู่แล้วครับน้องๆหนูๆช่วย support พี่หน่อยนะ สักวันพี่จะเป็น เดอะสตาร์ค้นคว้าคว้ายาบ้านะครับ <laughs> ก็ฮากันไปนะครับมาดูกันผมจะแอบตั้งกล้องไว้แถวนี้นะ ก็จะเอาแบบเนียนๆนะครับท่านผู้ชมมาดูกันที่ว่าจะเป็นยังไงนะ ใช่ไหมไอสัตว์ไอสันหมา ไอสันหมา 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 นอนอย่างเดียวไม่มีเหี้ยอะไรเลยชีวิตมึงนี่ โอ้ย คิดถึงไอ้ตู่ข้างบ้านนะเห็นอย่างนี้ สบายเกินแต่ว่าแบบไม่ต้องหาเงินหารายได้อะไร ไม่อยากพูดมากแล้วเจ็บคอ เอาเป็นว่าเราไปแกล้งแม่กันดีกว่าท่านผู้ชมแล้วไปดูกัน let's go โอเคครับผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะอันนี้ผมก็จะเคี้ยวนะมันจะมีเสียงเหมือนคอหักนะครับ แม่งกูจะอ้วกไอ้สัส เอาเว้ยเพื่อท่านผู้ชม ผมทำได้เชื่อใจผมไหม โอเคถ้าเชื่อใจกันก็กดไลค์ นี่นะ อืมอืม
เหลิมเป็นหยัง
อืม
มึงเป็นหยัง เป็นหยังข้อ
อืม
บ่ มึงเห็นมึงดูกูเบิ่งดูล่ะใส่มึงล่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่สลบ คน คนแม่สลบ เฮ้ย เอาไงดีวะ สวยแล้วกู สวยแล้วกู
เอาคืนก่อน
สวยแล้วกูท่านผู้ชม ผมจะเอายังไงดี ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ แม่ผมสลบแล้วตอนนี้ <laughs> คนไปดูแม่กัน ดูฟัน ฟันเหลียงเตอะเลย แม่
แม่เนี่ย ไม่ให้ยังไง โอ้ย
ยัง
ข้าดิเนี่ย
ยัง ถ่ายคลิปมา
ว้ายบ้ากูไปได้กูไปทะเล
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปสิ
เห็นมันนะกล้อง
โอ้ยบักข้าดิแม่ มากูไปยังไงคือไม่ทะเลมาดิ
เสียงไหนเจ้าน่ารักยัง
กูก็ตกใจตัวเห็นทะเลที่ป่ามึงออกไหม หาข้อมึงติดมึงนึงหัน
อืม
เรียนยังอีกเนี่ยขึ้นหลายแท้
เนี่ยจะคอยหรอ
โอ้ยบักข้านี่ นักเรียนยังน้องมึงนอนนี่ประเทศแดน
เสียงไหนเจ้านอนยัง
นอนยังก็บ่ไปเบิ่งลูกสลบสไลด์ไปมึงนึงหันน่ะ
จอก็มาอยู่
โอ้ย เรียนคักเรียนไปทั่วเทียบแดน อืม
ตัวเมียมาหาข้อยี่เป็นหยัง
ว่ามึงปวดเอ็นข้อเนาะ ว่าจะบิดขึ้นมันบิดแห้งโพด
เจ้าว่าเดี๋ยวพี่บอกแห้ง
บิดค่อยๆดึง มันนี่เรียก อมเรียกไปเซย อืมอืมฮ่า ตกใจเบิดมากูก็มีเรียกคนน่ะเรียกมาแต่ใส่อีกหลายเถอะคนน่ะ
เออแล้ว
หุ่นฟันปลอมมันจะเรียก
เจ้าเลี้ยงเตอะเลย โอเคที่นี้ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตามล่ามาผมก่อน เอาพี่ ต่อกัน เอาละครับผมจะโชว์วิการเตะบอลนะให้ ให้น้องหมาผมนะครับไล่ไล่นะครับ ว่าผมจะหลบมันได้ไหม หลบได้กดหนึ่งหลบไม่ได้กดสองนะครับ แต่ว่ามันจะไล่ไหมครับปกติทุกวันมันไล่มันไล่กัดนะครับ โตโต้โต โตโต้ โตโต้โต โตโต้ โตโต้ โตโต้
มันทำอะไรนะค่ะ
โตโต้โต้ โต้ มาแล้วมาแล้ว โตโต้โต โต้ โตโต้โต้ มาดูคู่รักเขาหวานเดี๋ยวกันนะครับ เขาจีบกันอยู่นะ มันไม่สนใจบอลกูเลยไอ้สัตว์เอ้ย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go.